สวัสดีค่ะ พบกับช่วงของ เจ เอส ร้อย Talk นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะคุยกับคุณหมอแท้จริงสิริพานิชค่ะ เป็นเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องประเด็นอะไร เดี๋ยวไปทักทายกับคุณหมอกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณอัชราครับสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ใช่ต้องสวัสดีทั้งสอง
ทุกท่านเลยนะครับ
ทั้งสองท่านเลย <chuckles>
เมื่อก่อนเวลาคุยกับคุณอัชราบอกท่านผู้ฟังอย่างเดียวตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นช่วงใหม่ของ จสร้อย Channel ของเรานะคะ เจ เอส ร้อย Talk ค่ะ คุยทุกเรื่องที่อยากรู้ค่ะ
ครับ
วันนี้ถือเป็นเกียรติมาก
อืม
วันนี้คุณหมอเป็นแขกท่านแรกกับเราเลยนะคะ
ฮะ
เรา ใช่ค่ะ เป็นแขกท่านแรกของช่วงเวลานี้เลยค่ะ
โอ้นี่ผมทำให้นึกไปถึงเมื่อยี่สิบปีก่อนตอนที่เขาทำหมออาสาโอ้คุณหมอเป็นหมออาสาคนแรกของจสร้อยเลย
<chuckles> อ๋อ อุ๊ย ใช่ไหมคะ คุณหมอเป็นคนแรกเลยเหรอคะ?
ใช่ใช่
โอ้โฮ สุดยอด ๆ วันนี้ก็เรามีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะมาเชิญชวนคุณผู้ฟังให้ไป เรียกว่าอะไรนะคะ ไป ไปชวนเด็กที่บ้านมาร่วมกิจกรรมได้ด้วย
อืม
แล้วแถมมีรางวัลด้วย อันนี้เป็นโครงการรณรงค์ป้องกันความพิการ
โอ้รางวัลใหญ่ด้วย
ใช่ไหมคะคุณหมอ ซึ่งร่วมกับ
ครับของเด็กเล็ก
สมาคม สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ใช่ครับเป็นโครงการร่วมอะฮะระหว่างจสร้อยกับทางสมาคมสภานี่แหละครับ
ซึ่ง ซึ่ง ค่ะ ค่ะ แล้วก็ โอ้โฮ มีอีกหลายหน่วยงานเลยที่ร่วมมือกัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
ต้อง
แล้วก็ให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมถึงได้มาถึงตรงนี้ได้นี่เป็นปีที่
อืม อ่า แล้วมาเกี่ยวอะไร
สองใช่
กับ กับหมอเมาไม่ขับอ่ะ
อันนี้ต้อง
<laughs> คือคนอาจจะงงๆนะ
น่าจะเกี่ยวเพราะเรื่อง เรื่องเรื่องความพิการ
เออ
ในเรื่องความพิการเนี่ย เกี่ยว เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับอุบัติเหตุ
เออ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นความเชื่อมโยงได้ใช่ไหมคะ?
ได้แต่ว่าเอ๊ะส่วนใหญ่เวลาผมมาพูดนี่จะพูดเรื่องเมาใช่ไหมคนเมาขับรถชนอะไรแล้วทำไมวันนี้มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กเด็กเล็กด้วยนะคุณอัชราท่านผู้ฟังอ่าเด็กเล็กแล้วก็เรื่องของหมวกกันน็อกด้วย
อา ค่ะอา อ๋อ ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไปทำเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันความพิการไม่ใช่ป้องกันแค่อุบัติเหตุอย่างเดียวแล้วนะ
ค่ะ อืม อืม
นะครับตอนนี้เราป้องกันไปถึงความพิการและความพิการเนี่ยซึ่งตอนนี้เด็กๆเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อคุณอัชรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กๆเกิดมาพิการน้อยมากนะต้องบอกงั้นการแพทย์ของบ้านเราเนี่ย
หมายถึงว่าโดยโดย
โดยกำเนิด
โดยการกำเนิดเนี่ยไม่มีพิการน้อยมาก
อ่า มี มีมีแต่น้อยมากอ่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการแพทย์ก็สามารถจะรู้ได้ก่อนล่วงหน้า
มีแต่น้อยอ๋อค่ะ ๆ อ๋อ
เดี๋ยวนี้เรามีอัลตราซาวด์มีอะไรใช่ไหมครับเราก็สามารถจะรู้ได้แล้วถ้ารู้ตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถจัดการได้ นะทีนี้
อืม ค่ะ
มันพอเกิดมาแล้วครบสามสิบสอง
เราก็อยากให้สามสิบสอง
นะครับ
ไปจนโตแหละ
ใช่ใช่จนจนตลอดชีวิต
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมแต่
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับเด็ก
อืม
เด็กนะครับ
ค่ะ
เราพบว่าตอนนี้มีอัตราการพิการเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนแล้วที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เกิดมาแล้วครบสามสิบสองแต่พอยังไม่ทันจะเป็นเยาวชนหรือวัยรุ่นเลยพิการแล้วแล้วที่พิการก็เพราะว่านี่แหละครับมอเตอร์ไซค์ไปซ้อนเด็กเหล่านี้บางทียังขี่ไม่ขี่ไม่ได้นะสองสามขวบ
ค่ะ อืม อืม
สี่ห้าขวบอย่างเงี้ย
แค่ซ้อนไป อืม
แค่ซ้อนนี่แค่ซ้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณอัจฉราท่านผู้ฟังครับแค่ซ้อนก็ทำให้เกิดเด็กเนี่ยพิการในปีนึงปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากจน
อืม
สภาสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยเห็นความสำคัญเพราะว่าสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยไอ้หน้าที่หลักเขาคือสังสงเคราะห์
ค่ะ มีหน้าที่ดู อืมดูแลคนพิการ
สงเคราะห์คือหมายว่าพอพิการแล้วเนี่ยต้องไปดูแลทีนี้
ใช่ไหมอืม ค่ะ
เขาก็พบว่าโอ้โหถ้าไม่ทำอะไรเลย
ถ้ารอรับอย่างเดียวไม่ไหว
นะครับ อ้าว
อา
เหมือนโควิดน่ะคุณชมพู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรารอรับแต่โควิดบอกเออไม่เป็นไรเป็นได้ตายไหมครับ
ตายเยอะเลยอืม
โอ้เสร็จเสร็จเลย โรงพยาบาลก็ไม่พออันนี้เขาก็คิดเหมือนกันว่าโอ้โห
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่ารอให้พิการก่อนแล้วไปสงเคราะห์เนี่ยมันไม่ไหวอ่ะประเทศต้องใช้เงิน
ไม่ดีด้วย อืม
โอ้แล้วคนคนนั้นก็จะพิการไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันมัน
ก็ต้องดูแลไปตลอดอีก
มันไม่ productive ให้กับสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสู้
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะเป็นเด็กด้วย
สู้ อ่าสู้ป้องกันไม่ให้เขาพิการเนี่ยลงทุนน้อยกว่าอ่า
ดีกว่า อืม
แล้วผลลัพธ์ก็ดีกว่าด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่าพอเขารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยมีการปรึกษากันว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุอะไรล่ะอ๋อเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไปซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่เรากำลังพูดถึงเด็กเล็กเลยนะ
อืมค่ะ ๆ ค่ะ
สโคปวันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยเราพูดถึงเด็กไม่เกินหกขวบเลยนะ
ลงเด็กเล็กอย่างเดียวเลย อืม อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนะเพราะว่าแค่ยังไม่เกินหกขวบก็มีพิการเยอะแล้วเพราะว่า
อื ม
ยิ่งในต่างจังหวัดเนี่ยคุณชมพู่คงเห็นเป็นประจำพ่อแม่ก็เอาซ้อนท้าย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไปไหนมาไหนแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่ใส่หน้ากากอนามัยนะ
แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก อืม <chuckles>
<laughs> ทีนี้ถามว่าถามว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่สอนลูกไม่ใส่ให้ลูกถามว่าจะมีเด็กคนไหนใส่ไหมคุณ
ค่ะ อืมไม่ใส่แน่นอนไม่ใส่แน่นอน
ผู้ ไม่มีทาง
อืมไม่ใส่
ไม่มีทางบางครั้งเนี่ยต้องบังถึงกับต้องบังคับกันเลยอ่ะถ้าไม่ใส่
เพราะว่า
ไม่ต้องออก
เราจะเข้าไปสถานที่นั้นไม่ได้ ก็ต้องบังคับให้ลูกใส่
ใช่
จะได้ ลูกจะได้ไปได้กับเรา
ถูกต้อง
อา
ใช่หมวกกันน็อกก็เช่นกัน
แต่ว่าหมวกกันน็อกเนี่ย อืม ต้องบังคับใส่เหมือนกัน
ตอนเนี้ย ต้องบังคับใส่เหมือนกันแต่มันในความเป็นจริงมันตรงข้ามไง
อื ม เพราะว่าไม่มีไม่มีไหนที่บังคับโดย
ครั้งแรก มี
โดยคนนอก
มีกฎหมายมีกฎหมาย
ไม่แต่ว่า แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ชัดเจน คือหมายถึงว่า เจอแล้วก็อาจ เจอจับก็ ก็จริงแต่ว่าบางทีผ่านไปเลยก็เลยไปเลย
อ่า คือกฎหมายไม่ได้เว้นเด็กนะ
อืม
แต่ในทางปฏิบัตินะลองคิดดูถ้าตำรวจไปจับเด็กเล็กๆเหล่านี้
ค่ะ อืม
แล้วเกิดสังคมไปถ่ายอะไรออกมามันมันดราม่าน่ะนึกออกไหมฮะบอกเหมือนกับไปรังแกเด็กอะไร
อือ ๆ ๆ <chuckles>
อะไรเหล่านี้
เป็นอีกมุมหนึ่งไปอืม
<laughs> มัน มัน มันเป็นมันมองได้อีกมุมหนึ่งเพราะนั้นตำรวจก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นอย่าไปยุ่งเลยมันก็เลยยิ่งทำให้เรื่องไปกันใหญ่
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นเพิกเฉยอืม
เพิกเฉยไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอพ่อแม่เนี่ยพอมีลูกปุ๊บอันเนี้ยตอนเนี้ยเด็กพ่อแม่ต้องทำงานถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่เราไม่นับตอนโควิด
อา ๆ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 โควิดอาจจะอยู่
พ่อแม่ทำงาน
อยู่อยู่อยู่บ้านด้วยกันค่ะ
ในนะอ่ะ ทีนี้ พอทำงานแล้วเด็กเล็กทำไงครับก็ต้องเอาไปฝากที่ศูนย์
อา
เขามีศูนย์เด็กเล็กนะกรุงเทพก็มี
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ทุกท้องถิ่นจะมีศูนย์เด็กเล็กก็เพื่อให้พ่อแม่เนี่ยเอาลูกๆเนี่ยมาฝากก่อนอนุบาล
อืม
อันนี้ก่อนอนุบาลนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในทั่วๆไปเลยในประเทศไทยรวมทั้งในกรุงเทพเนี่ยพ่อแม่ที่ต้องออกไปทำงานเนี่ยก็จะเอาเด็กเนี่ยที่เพิ่งเกิดมาสองสามขวบขึ้นไปเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเอาไปส่งที่ศูนย์เด็กเล็ก
อืม
ถ้าใครไปศูนย์เด็กเล็กนี่เราจะทราบเลยนะครับว่าศูนย์เด็กเล็กเนี่ยดีมากเลย
ค่ะ
รัฐบาลลงทุนท้องถิ่นลงทุนมีครูมีนมให้ทานฟรีมีอาหารกลางวันให้ทานฟรีมีให้อะไรอบรมเนี่ยให้เด็กแปรงฟันนอนกลางวันกินกลางวันทำระเบียบวินัยอะไรโอ้ดีมากเลยอ่ะนะแต่พอไปดูจริงๆแต่เวลาพ่อแม่เอาเด็กมาที่ศูนย์น่ะก่อนถึงศูนย์เนี่ยแล้วก็เข้าไปในศูนย์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ แต่อะไรคะ? ค่ะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกให้เด็ก
เด็กเหล่านี้ไม่มีใครใส่หมวกกันน็อกเลย
อืม
แล้วพอสมมุติไปประสบอุบัติเหตุแล้วเด็ก
อืม
เกิดเป็นอะไรไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะจะทำอย่างไร
อืม นี่เองเป็นที่มาใช่ไหม?
แล้วก็ไม่รู้จักว่าจะต้องป้องกันนี่เลยนี่เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเราเห็นจุดเขาเรียกว่าอะไรแกปใช่ไหมเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าอะไรภาษาเขามี
ค่ะ อืม
pain point เออ
อ๋อ
ต้องเอาให้เอาเอาให้เอาให้ทันสมัยหน่อยคุณอาจารย์
<chuckles> ก็เลยจะมาแก้ตรงจุดนี้
pain point มันอยู่ตรงนี้เออ
อานะคะ
เออไปถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมอ่ะ
ค่ะ
คุณครูที่ที่อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็แค่ช่วยบอกให้พ่อแม่เพราะว่าให้เขาแต่งตัวมาให้ใส่รองเท้ามาอะไรยังบอกได้
อืม อืม
ใช่ไหม
อืมค่ะ
ปรากฏเขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เฮ้ย
อื
เหรอไม่ใช่หน้าที่เหรอแล้วเป็นหน้าที่ใครอ่ะไอ้นี่หาไม่เจอฮะคุณอาจารย์ปรากฏผมก็ไป search ว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นหน้าที่ของใครนะในประเทศเนี้ยที่จะต้องไปบอกเด็กเหล่านี้หรือไปทำยังไงไปรณรงค์ไม่มี
ม อืม <chuckles> อืม อืม ค่ะ อ้าว
หาเจ้าภาพไม่ได้
ไม่เจอไม่เจอใช่ไหมคะไม่เจอตัว
ไม่เจอไม่เจอ
ตัวเป็นๆไม่เจอ
ไม่เจอ
นะคะ
ถ้าบอกว่าเฮ้ยอย่างหน้ากากอนามัยเนี่ยยังชี้ไปที่กระทรวงสาธารณสุขได้นะใช่ไหมเขาออกมารณรงค์กินร้อนช้อนกลางล้างมือให้ใส่แมสอยู่ห่างๆล้างมือบ่อยๆอันนี้อันนี้มีเจ้าภาพชัดเจนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หมวกกันน็อกเนี่ยไม่มีเจ้าภาพโอ้แล้วเราก็เห็นปัญหาแล้วจะทำยังไงทางสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็เลยคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะมารณรงค์ให้กับเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยนะครับว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้ไหม
อืม ค่ะ คือใส่หัวไว้ตั้งแต่เด็ก
ทำยังไง
ๆ เลยใช่ไหมคะ?
เออแล้วก็เอ๊ะถ้าเราจะไปใช้เออไปชวนว่ามาใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันมันรู้สึกมันเชยอ่ะมันไม่เข้า
มันทื่อเกินไปมันทื่อ
มันมันทื่อใช่มันทื่อๆ
ๆไป อืม
นะครับเขาก็เลยคิดคำออกมาว่าเฮ้ยเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
หรือผู้ปกครองเนี่ยต้องอยากให้ลูกหัวดีอ่าคุณอัชราก็ต้องอยากให้ลูกหัวดีถูกไหม
ค่ะ อืม ใช่ อ๋อก็เลยกลากลายเป็น
พาไปเรียนพิเศษอ่า
กลายเป็นคำนี้ที่เอามาใช
ใช้่ว่าเฮ้ย
นอกจากหัวดี คือหมายถึงความคิดสมองดีแล้ว
ใช่
หัวเนี่ยที่อยู่ข้างนอกเนี่ยต้องดีด้วย
ใช่ใช่ <coughs> ต้องดีด้วยไม่ใช่ไปหัวเละนะ
เออ เออ
แล้วไอ้ป้องกันหัวดีตรงนี้ก็คือหมวกกันน็อกเขาก็เลยบอกว่าไม่เรียกแล้วหมวกกันน็อกต่อไปนี้
ค่ะ อื ม ค่ะ
เรียกว่าพี่หัวดี
อ๋อ
อา
อ๋อ คำว่าพี่หั่วดีเนี่ย มันคือหมวกกันน็อก
ใช่เราอยากให้เด็กๆเล็กๆใช่
ใช้เรียกแทนหมวกกันน็อก อ๋อ
เวลาสมมติเนี่ยต่อไปในอนาคตถ้าเรารณรงค์ได้สำเร็จนะเด็กเล็กๆเนี่ยเวลาพ่อแม่จะเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
เดี๋ยว
เอาพี่หัวดี ขอพี่หัวดีไปด้วย
เอาพี่หัวดีไปด้วยอ่าใช่ไหม
อ๋อ ก็น่า อาก็ดูน่ารัก
อ่าแล้วถ้าเกิดใคร
ก็ดูน่ารัก ๆ
ใครไม่ใส่อะไรเนี่ยก็บอกว่าอ้าวทำไมวันนี้ไม่เอาพี่หัวดีมาด้วยอยากหัวเละหรือไง
อ๋อ
ต้องไม่อยากหัวดีเหรอเอ้าถ้าอยากมี
<chuckles> เออ
อยากหัวดีก็ต้องเอาเอาพี่หัวดีมาด้วยสิแล้วพี่หัวดีนี่คืออะไรพี่หัวดีคือหมวกกันน็อกเราอยากให้
อืม น่านนะคะ ค่ะ อาแล้วใครเป็น ใครเป็นคนคิด
ให้ให้ต่อไปเนี่ย
ชื่อพี่หัวดีคุณหมอ
ก็คนที่นั่งคุยครับ
หรือว่าไปมีมีปะ
ก็
อ๋อนึกนึกว่ามีการประ
ก็คนที่นั่งคุย
<chuckles> นึกว่ามีการประกวดคิดอะไร อ๋อ คุณหมอคิดมาให้เลยเสร็จเรียบร้อยอืม
อ่าทีนี้อ่า คิดมาแต่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้มันแพร่หลาย
อืม
นี่แหละครับคนที่มาช่วยตอนนี้เนี่ยอย่างเงี้ยจสร้อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองสลากนะครับบอกว่าเอาอย่างนี้อ่าใช่ก็บอกว่าอย่างนี้เรามาชวนเด็กเอาเริ่มตั้งแต่เล็กๆเลยเพราะทำไมเคยได้ยินคำว่าก่อนถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วไหมครับ
อ๋อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอืม ค่ะ ใช่ ๆ ๆ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย อ่า
ก็เลยให้เริ่มตั้งแต่ก่อนอนุบาลเลย
พอ ใช่
อืม
เริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่พ่อแม่เอาลูกเนี่ยไป
ค่ะ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วจะไปไปไหนครั้งแรกก็ไป
ไปที่ที่เลี้ยงเด็ก
นี่แหละครับศูนย์เด็กเล็กนี่แหละครับอ่าที่ที่เลี้ยงเด็กนี่แหละครับก็ต้อง
อืม อืม
มีความตระหนักว่าเนี่ยละจะให้ลูกหัวดีเนี่ยก็ต้องเอาพี่หัวดีไปกับลูกด้วย
<chuckles>
นะมันถึงจะมีอะไรที่มันสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยนะเอ้ยแล้วจะ
ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาใช่ไหมอืม
ของการใช้รณรงค์แล้วทีนี้ถ้าไปพูดรณรงค์แค่เปิดสปอตอะไรเฉยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ไม่กินใจอ่ะไม่ไม่โดนเขาก็มีกรรมการขึ้นมาคิดกันใช่ไหมฮะก็คิดกันเนี่ยจสร้อยก็เข้าไปนั่งคิดกับเขาด้วยนะคิดไปคิดมาก็บอกว่าอืม
อา ค่ะ ค่ะ คือส่วนใหญ่ก็จะ คิดต่อจากนั้น
ใช่ว่าเฮ้ยอย่างนั้นเอางี้ก็แล้วกันในเมื่อ เรามาทำเพลงพี่หัวดีก่อนแน่เขาก็เลยทำคลิป
อ๋อ เพเพลงเพลงต้นเพลงต้นแบบ
คลิปคลิปวิดีโอใช่ไหมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำเพลงเฉยๆคงไม่ค่อยดีเอาเด็กเล็กเนี่ยมาเต้นด้วย
อืม
ในเพลงนั้นก็เกิด
ค่ะ
ก็เกิดเพลงพี่หัวดี
ฟังด้วยกันเลยฟังด้วยกันเลย
แล้วมีคลิป อ่าฟังเลย
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
<chuckles>
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอก พี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
จังหวะดีมากเลย น่าเต้นมาก ๆ เลยคุณ หมอ <laughs> เรายังแบบยึกยัก
<laughs> เห็นไหม แล้ว
ๆไปด้วย
แล้ว คือผมคิดว่าแม้กระทั่งเด็กเล็กๆฟังก็เข้าใจนะ
ใช่ค่ะ
ว่าอะไรคือพี่หัวดี
ก็จะได้จำเนื้อไปด้วย แล้วก็เต้นไป่ด้วยสนุกสนานนะคะ
ใช ทีนี้ อ่าพอมีออกมาแล้วเฮ้ยจะทำยังไงให้เด็กทั่วประเทศเนี่ยได้เห็นตรงเนี้ย
ค่ะ
นะเขาก็ทำเป็นซีดีแล้วก็แจกไปทั่วประเทศ
อืมแล้วก็ไปแจกอ๋อ
อ่าทีนี้เอ๊ะแค่แจกก็ยังไม่พอ
ค่ะ อยากจะต่อเติมมากกว่านั้นอีก
นี่ อยากต่ออ่าต่อยอดขึ้นมาอีกก็มีคนบอกว่าเอาอย่างนี้เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
เราเอาเด็กๆเหล่านี้ในเมื่อมีเพลงเหล่านี้นะแล้วมันก็น่าเต้นน่ะนะเหมือนเคยดู
ค่ะ ค่ะ
Baby Shark ไหมคุณอาจารย์
อา โอ้โฮ
อ่า
เป็นคลิปที่ดูกันแบบว่าเป็นร้อย
ใช่ไหม
ๆ ล้าน ๆ รอบกันแล้วล่ะนะคะ
นั่นน่ะ แล้ว แล้วแล้วเด็กก็เอามาเต้นถูกไหมครับนี่เราก็คิดคล้ายๆอย่างนั้นว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเด็กทั่วประเทศได้เห็นคลิปนี้นะเราช่วยกันโปรโมทนะครับ
อือฮึ อยากให้มันดังอยากให้มันติด
อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็เด็กเนี่ยมาเต้นทีนี้ถ้าเต้นอยู่กับบ้านเฉยๆคงคงไม่ค่อยมัน
ค่ะ ไม่สนุก ไม่สนุก
จัดประกวดมันซะเลยไหมนี่
อ๋อค่ะก็คือต่อต่อ
นี่ที่มามาแล้วมาแล้ว
ต่อ ต่อมาจนถึงการประกวด
ใช่คิด
ซึ่งปีที่แล้วก็มีการประกวดแบบนี้เหมือนกัน
อ่า ใช่แต่ว่า
แต่ว่าปีที่แล้วอาจจะเด็กโตกว่านี้ ใช่ไหมคะคุณหมอ?
มัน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 ไปติดโควิดพอดี
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ ปีที่แล้วก็จังหวะ
มันก็เลยทำให้ การประชาสัมพันธ์หรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันติดขัดไปหมดเลย
การรวมตัวไง รวมตัวเด็กกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะยากอื
ใช่อ่ารวมตัวก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ตอนเนี้ยเริ่มเริ่มผ่อนคลายแล้วใช่ไหม
ม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ทางกองสลากเนี่ยก็ให้งบประมาณมาเพื่อที่จะมาเป็นรางวัลนะ
ค่ะ เห็นบอกว่ารางวัลนี่เยอะ
นี่
เยอะมากเลยคุณหมอใช่ไหมคะ?
คุณชมพู่อ่านรางวัลให้หน่อยได้ไหมว่า
เดี๋ยวนะคะ
รางวัล
โอ้โฮนี่รางวัลชั้น
ทีมเดี๋ยว
ค่ะ
เป็นยังไงเป็นไงรางวัล
อาๆคุณหมอว่าไง อือ รางวัลเนี่ยชนะเลิศเนี่ยนะคะ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
อืม
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัล
อืม
หนึ่งแสน บาทค่ะคุณ พร้อมเกียรติบัตรด้วย
ที่หนึ่งนะ
ที่ หนึ่งค่ะที่
อันนี้ที่หนึ่งนะที่ชนะอ่า
หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่ ที่รองชนะเลิศอันดับ
แล้วที่สองอ่ะ
หนึ่ง คือที่ สอง เนี่ย เงินรางวัล แปดหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตรค่ะคุณ
โอ้ โห
โอ้โฮ
อืม
อันดับที่ สาม ห้าหมื่น บาท ไม่น้อยหน้ากันนะคะ
อืม
พร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตร และแม้กระทั่งรางวัลชมเชยเนี่ย
อ่ะ
ชมเชยยี่สิบเจ็ด
อีกเท่าไหร่
รางวัล
รางวัลละ
หมื่นบาท
อืม
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
อืม
นี่คือชมเชย ยี่สิบเจ็ด รางวัล นอกจากนี้ยังมีรางวัล Popular Vote ด้วยอีก สองหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตรนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขา
ทั้งหมดกี่รางวัลเนี่ยคุณชมพู่เป็นห้าสิบกว่ารางวัลเนี่ยใช่ไหม
โอ้โฮ ก็ ใช่ค่ะ ก็เยอะมากเลยนะคะสำหรับรางวัล แล้วก็รางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยไม่ใช่น้อย ๆ คุ้มค่าแก่การนำซ้อมเต้นอย่างยิ่งนะคะ
นั่นน่ะ <laughs> แล้วแล้วการที่คุณจะเต้นก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรใช่ไหมครับคุณชมพู่
ใช่ค่ะ สำหรับผู้ที่จะส่งผลงานเข้าประกวด
อ่าทำยังไงทำยังไงสนใจ
ขออนุญาตอ่านแทน
อ่า
แทนคุณหมอนะคะ ผู้ที่จะส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ย
เชิญเลยครับ
ก็จะเป็นทั้งสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน หรือประชาชนทั่วไป ก็สามารถแจ้งชื่อ นามสกุลจริง สถานที่ติดต่อ หมายเลขโทรศัพท์ และอีเมล ส่งมาได้ หนึ่ง ท่านก็ หนึ่ง ผลงานนะคะ ผู้ส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ยต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อลิขสิทธิ์ข้อมูลทั้งหมดที่นำมาใช้ในการผลิตผลงานด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องดูเรื่อง เรื่อง เรื่องของลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ
อ่า
แล้วก็คุณสมบัติของผลงาน อันนี้เป็นส่วนของผลงานแล้ว ผลงานเนี้ยคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สอง นาที และต้องมีคำว่าพี่หัวดีอยู่ในชื่อผลงาน แล้วก็คลิปวิดีโอหากมีการขับขี่รถจักรยานยนต์ประกอบการแสดง ผู้แสดงเนี่ยต้องมีอายุ สิบแปด ปี อันนี้ตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ผู้แสดงในคลิปวิดีโออันนี้สำคัญมากคือ สองถึงหก ขวบ อันนี้จำกัดไว้เลย สองถึงหก ขวบ เท่านั้นต้องอยากต้องการให้เด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
ใช่
ไม่ อันนี้ไม่จำกัดจำนวนผู้แสดงจะกี่คนก็ได้นะคะ และต้องมีการใส่หมวกกันน็อกประกอบกันเพื่อใช้แสดง แล้วก็ใช้เพลงพี่หัวดีเมื่อกี้นี่ที่เราเปิดนะคะ ในการประกอบผลงานนะคะ ซึ่งก็สามารถตัดต่อดัดแปลงอะไรก็ได้เพื่อให้เหมาะสม แล้วก็นำส่งนะคะ เนื้อหาในคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยของการสวมหมวกกันน็อกนะคะ ก็ถ่ายทอดให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ให้มีความโดดเด่นน่าติดตาม ให้ผู้ชมประทับใจ แล้วก็มีการแชร์ แล้วก็แบ่งปันต่อๆกันไปนะคะ เนื้อหาเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อหาที่ไม่เคยเผยแพร่หรือไม่เคยได้รับรางวัล ถ้าหากว่าเคยได้รับรางวัลมาก่อนก็จะถูกตัดสิทธิ์นะคะ แล้วที่สำคัญก็ไม่ต้องเสียดสีการเมืองอะไรต่างๆนะคะ นี่ก็เป็น
ครับ
ผล เป็น เป็น เป็นคุณสมบัติของผลงาน
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้
เอาง่ายๆเลยคุณอ่าต่อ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 ให้จบเลยครับ
ค่ะ เข้าคือเข้าไปดูรายละเอียด คือ คือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี เอส ดับเบิลยู ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ
อืม
แล้วก็ดาวน์โหลดใบสมัครได้นะคะ แล้วก็ส่ง ส่งใบสมัครไปที่ ที่อยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
เพื่อจะได้จดได้นะคะ
โอ้
อันนี้ก็
โหมันไลฟ์มันดีอย่างนี้เองนะ
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง น่าสนใจ <chuckles>
ทีนี้เอาย่อๆเลยนะ
ค่ะ
คุณอัศรา
ค่ะ
ง่ายๆเลยพ่อแม่ นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มีเด็กเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วอยากสนใจที่จะประกวดนะครับหรือให้ลูกตัวเองเนี่ยนะฮะมามี
ค่ะ
เขาเรียกอะไร การปฏิสัมพันธ์กับหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปโหลดเพลงมาแล้วก็เอาลูกตัวเองเนี่ยมาเต้นหรือไปเอาลูกเพื่อนนะมาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
รวมกลุ่มกันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่เราอยากเห็นหรืออยากรู้ก็คือว่าการเต้นของเด็กเนี่ย นะครับให้มันน่ารัก
ค่ะ
นะคิดท่าทางคิดอะไรนึกออกไหมฮะมันมันเหมือนกับว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ตัวอย่างตัวอย่างดู
เขาประกวดแดนซ์อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราให้ตัวอย่างคลิปที่ได้รางวัลที่
อ่า
หนึ่ง ให้ดู แล้วเราก็ลากันไปก่อนเลย
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยว แล้วให้ติดตามดูกันหลังท้ายท้ายรายการเลยนะคะ
เอาเลย
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมาก
ครับ
ๆ ที่มาให้ข้อมูล
ยินดีครับยินดีครับ
เรื่องของกิจกรรมดี ๆ กับเราให้คุณผู้ฟังได้ร่วมมีส่วนร่วมนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ปิดท้ายด้วยคลิปที่ได้รางวัลที่ หนึ่ง ของปีที่แล้วแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี
ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำ ยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี